สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของอุ้มจิ๊บค่ะ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับฉากหลังที่คุ้นเคยนะคะ ตั้งแต่คลิปวิดีโอแรกเลยเนาะที่เราลง YouTube วันนี้เรากลับมาแล้วนะคะ หลังจากห่างหายจากการทำคลิปลง YouTube ไปนานมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็มี topic สนุกๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังด้วย แต่ก่อนที่จะไปถึง topic นั้นอดใจรอกันสักแป๊บหนึ่งเราจะมาบอกทุกคนนะคะว่าที่เราหายไป เพราะว่าเราอ่ะไม่สบายเราไปหาคุณหมอมานะคะ คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะค่ะ เราก็รู้สึกแบบหน้ามืดจะเป็นลมอะไรแบบเนี้ย ก็ก็แค่รู้สึกว่าอ๋อสงสัยเป็นเพราะว่าเรานอนดึก เราก็เลยลองปรับการนอนนะคะ แต่พอปรับการนอนทุกคนมันก็ยังไม่หาย ทีนี้มันก็เริ่มรู้สึกเหมือนแบบหายใจไม่ค่อยออกอย่างเงี้ย ก็เลยไปหาคุณหมอ พอไปหาคุณหมอนะคะ ก็แบบว่า เอ่อ เม็ดเลือดแดงอะไรเงี้ยค่ะ แบบว่าของเรามันน้อยจนเกินไปแบบน้อยกว่ามาตรฐาน เป็นเพราะว่ามาจากการที่เราอะค่ะใช้ชีวิตแบบนอนดึกตื่นเช้ามาอย่างเงี้ย ตั้งแต่ช่วงม หกอะค่ะ จนถึงมหาลัยก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยมาตลอด คือแบบนอนตีสองตีสามตื่นตีห้าอะไรแบบเนี้ยทุกคนมันใช้ชีวิตแบบหนักหน่วงมาก แล้วยิ่งช่วงแบบตอนเรียนทำโปรเจกต์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ใช้ชีวิตแบบแทบจะไม่ได้นอนเลย ก็เลยแบบอ๋อ มันมาจากพฤติกรรมการนอนของเรานี่เองก็เลยปรับนะคะ แล้วก็คุณหมอก็ให้ยามาทานด้วย ก็เลยดีขึ้น ก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนานมากเลยนะคะ เพราะว่าเราตัดคลิปเองใช่ไหม แล้วก็พอตัดคลิปเองอะเราเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรก็ต้องทำให้เสร็จเลย ก็เลยจะไม่ได้นอนนะคะ แต่ตอนนี้แบบเริ่มปรับชีวิตตัวเองได้แหละ ปรับการนอนตัวเองได้แหละ ก็เลยจะกลับมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็จะไม่หายไปแล้วนะคะอ่ะส่วน topic ของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนอ่ะ ไม่ใช่ทุกคนสิเนาะ บางคนนะคะ ดี เอ็ม มาถามเราเยอะมากๆ แล้วก็มีคอมเมนต์จากใต้คลิปวิดีโอนะคะ ถามเราเยอะเหมือนกัน ส่วน topic ในวันนี้ก็คือ เราใช้อุปกรณ์การเรียนอะไรบ้างในตอนที่เราเรียนมหาลัยนะคะ เราต้องบอกก่อนเลยว่าตอนปีหนึ่งอะเรายังชอบในการที่เขียนในสมุดโน้ตทำสมุดโน้ตน่ารักน่ารักอะทุกคนชอบมากก็เลยทำนะคะ เขียนใส่กระดาษ เอ สี่ บ้างก็ใช้สมุดโน้ตกระดาษ เอ สี่ มาตลอดเลย แล้วมันจะมีช่วงที่ก่อนสอบ final อะค่ะ มันเป็นช่วงที่เราอะเรียนมาก็หลายเดือนแล้วใช่ไหม แล้วอาจารย์อะเขาก็จะแจกชีตเป็นสไลด์ แล้วเขาก็จะให้เราไปปริ้นอย่างเงี้ย เราอะแบกอย่างนั้นนะทุกคน ไประหว่างบ้านกับโรงเรียนอะตลอดเลย แล้วก็วันหนึ่งอะมันเรียนประมาณ สองสาม วิชา ชีตวิชาหนึ่งอะค่ะ มันก็มีหลายบทใช่ไหม บทหนึ่งก็ประมาณอะอย่างขั้นต่ำก็คือสิบหน้าขึ้นใช่ไหม บทหนึ่งก็มีหลายสไลด์ หลายบทหลายหน้า เราแบกไปอย่างนั้นนะคะ ก็ไม่ไหวนะคะ เพราะว่ามันหนักมาก เราต้องแบกจากบ้านไปมหาลัย แล้วเราเดินทางค่อนข้างที่จะ เป็นระยะทางที่ต้องไกลนะคะ ก็เลยไม่ไหวขอคุณพ่อคุณแม่ซื้อเป็น iPad พอเราใช้เป็น iPad ใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าชีวิตแฮปปี้มากๆ เพราะว่าเราไม่ต้องแบกชีตหลายๆชีตหนักแบบก็หนักนะคะ แบก iPad เครื่องเดียว เก็บได้ตั้งหลายวิชา แล้วก็สไลด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ในนั้นหมดเลย เพราะว่าบางที อ๋อ ลืมบอกทุกคนไป ถ้าสมมติเราใช้เป็นแบบปริ้นสไลด์ในกระดาษอย่างนี้ใช่ไหมคะ บางวันน่ะลืมเอาบทหนึ่งไป อย่างเงี้ยทุกคนมันก็เลยแบบว่า อืม ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เพราะว่าเนื้อหาแต่ละบทอย่างเงี้ยค่ะ บางทีมันเชื่อมกัน มันก็ต้องใช้ดูข้อมูลหรือว่าสไลด์อย่างเงี้ยค่ะ ของบทอื่นด้วย ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็น iPad พอใช้ใน iPad นะคะ ก็ดีมากๆ เราไม่ต้องปริ้นชีต ไม่ต้องปริ้นสไลด์แล้ว ไม่ต้องพกสมุดโน้ตหลายๆเล่มที่แบ่งเป็นหลายๆวิชาค่ะ แล้วก็ไม่ต้องแบกชีตหนักๆ ระหว่างไปบ้านกับไปมหาลัยอย่างเงี้ย ทุกวันก็ไม่ต้องแล้ว พก iPad เครื่องเดียวก็คืออยู่เลย ต่อมานะคะที่เราใช้ก็จะเป็นตัว MacBook ค่ะ เราใช้เป็น MacBook นะคะ เพราะว่าเราอยากเอามาทำพวกตัดต่อวิดีโอด้วยเนาะ เราก็เลยเออใช้เป็น MacBook เราก็ชอบระบบปฏิบัติการ iOS ด้วยก็เลยเลือกใช้อันนี้นะคะ ที่เราซื้อโน้ตบุ๊กอะเพราะว่าตอนที่เราเรียนมหาลัยอะค่ะ ช่วงประมาณสักปีสองมั้งมันจะมีวิชาที่เขียนโปรแกรม เราก็เลยเออซื้อมานะคะ แต่ว่าโปรแกรมตอนที่เราเขียนอะมันจะมีโปรแกรมแรกที่เราเขียนอะชื่อว่า MATLAB มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้จะเขียนในพวกระบบปฏิบัติการ iOS ได้ ก็คือคือมันมีเวอร์ชันที่รองรับ iOS อะค่ะ เราก็สามารถดาวน์โหลดได้ปกติเลย แต่พอมาเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งอะที่จะต้องเขียนพวกออกแบบโรงงาน มีเครื่องปฏิกรณ์ หรือแบบสร้างแผนโรงงานอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยมันจะไม่มีเวอร์ชันที่เป็นแบบรองรับระบบปฏิบัติการที่เป็น iOS นะคะ มันจะเป็นเฉพาะแบบ for Windows เลยอะ เราก็เลยใช้ จริงๆมันใช้ได้นะทุกคน แต่ว่ามันต้องใช้ผ่านเซิร์ฟเวอร์แบบ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อาจารย์ให้เราใช้ผ่านเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น เป็น วี เอ็ม อะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้แหละ ก็คือเหมือนแบบเราใช้งานในเครื่อง MacBook เนี่ยแหละ แต่ว่าเหมือนมันจะใช้ผ่านออนไลน์ ไปใช้ผ่านแบบระบบที่เป็น Windows นะคะ จริงๆอ่ะมันก็ใช้ได้ปกติเลยนะทุกคน แต่เราแค่รู้สึกว่าพอลองไปใช้แอปเนี้ยค่ะในในเครื่องที่มันเป็น Windows ของเพื่อนอะรู้สึกว่ามันใช้ง่ายกว่า มันแบบเหมือนอะไรระบบเวลารันแบบให้รันระบบรันสารอย่างเงี้ยค่ะ มันออกมาเร็วกว่าอะไรเงี้ย เออ ก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเหมาะกับตัวนั้นมากกว่า ก็คือถ้าใครจะซื้อโน้ตบุ๊กนะคะ ก็แนะนำเลยว่าให้ดูวัตถุประสงค์การใช้งานของเราก่อนนะคะว่าแอปที่เราจะใช้อะค่ะมันเหมาะกับระบบของเราไหม มันมีรองรับไหมอย่างเงี้ยค่ะ จะได้แบบว่าใช้งานได้เต็มที่เนาะ อย่างของเราก็ มันก็ไม่ได้รองรับแต่ว่ามันก็มีทางแก้ที่สามารถจะใช้ได้ อย่างนี้ก็เราก็โอเคนะคะ ก็เพราะเราก็ใช้ในเซิร์ฟเวอร์ผ่าน วี เอ็ม ผ่านออนไลน์เหมือนกัน อ๋อ แต่จะบอกว่าจริงๆการที่เราเรียนมหาลัยอะค่ะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อ เป็น MacBook หรือว่าโน้ตบุ๊กก็ได้ เพราะว่าที่หอสมุดของมหาวิทยาลัยเกษตรอะค่ะ มอเกษตร เขาจะมีแบบให้ยืมบริการให้ยืมโน้ตบุ๊กด้วยนะ อย่างเราอะก็เคยไปยืมโน้ตบุ๊กนะคะ มาทำโปรเจกต์จบ ทำโปรเจกต์แพน ทำโปรเจกต์แบบทั้งหลายแหล่ที่เราได้ทำอะค่ะ แต่ว่าเราอะไม่ได้ยืมเป็นแบบข้ามคืน เคยได้ยินมาเหมือนกันว่ามันจะมีแบบยืมกลับไปทำที่บ้านอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเราอะไม่รู้ว่าวิธีการของเขามันเป็นยังไง แล้วก็ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมนะคะ เพราะเราก็จบมา เกือบจะปีนึงแล้ว แต่ว่ายืมแบบ ยืมแบบไม่ใช่ข้ามคืนนะ ยืมแบบเราในวันนะคะ ของหอสมุดอะมีให้ยืม เราก็เคยไปยืมมาใช้นะคะ ก็ดีมากๆเหมือนกัน เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบกคอมจากบ้านไปมอเหมือนกัน อันนี้ก็หนักเหมือนกันนะคะ ต่อมาเราแถมให้ทุกคนนะคะ ไม่ได้แถมหรอก เป็นอันที่ใช้จริงๆอีกอันนึงก็คือจะเป็น แอปที่เราใช้ใน iPad ก็จะเป็นเราใช้เป็นแอป Good Note นะคะ เราเลือกใช้แอปเนี้ยเพราะว่าตอนนั้นน่ะที่เราซื้อ iPad มานะคะ คือทุกคนก็ใช้แอปนี้หมดเนาะ ก็เลยโหลดมาใช้ แต่พอมันมีสักระยะหนึ่งอะค่ะ ก็เห็นเพื่อนใช้ Notability กัน เออ อันนั้นเราก็ ก็ใช้เหมือนกัน ก็แนะนำเป็นสองแอปนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าแอปอื่นแบบไม่ดีนะ แต่ว่าเราอะไม่เคยได้ยิน ก็เลยแนะนำเป็นสองแอปนี้ดีกว่า ส่วนแอปอื่นอะเราไม่เคยใช้นะคะ พวก Notability กับ Good Note นะคะ ก็คือใช้ดีมาก มันเหมือนแบบ เป็นสมุดโน้ตของเราเลยอะทุกคน เราจะเพิ่มหน้าในการจดกี่หน้าก็ได้ แบ่งเป็นไฟล์เก็บอย่างนี้ก็ได้ หรือว่า แบบนำไฟล์เข้านำไฟล์ออกอย่างเงี้ยก็ได้ อีกอย่างนะคะที่เราเลือกใช้เป็น พวกเอกสารอิเล็กทรอนิกส์อะ เพราะว่าช่วงที่เรียนออนไลน์อะค่ะ เราต้องแบบมีการส่งงานผ่าน Classroom ใช่ไหม ถ้าเราเขียนในกระดาษอะ เราก็จะเสียเวลาถ่ายรูป เปลี่ยนชื่อไฟล์ แล้วบางครั้งอะค่ะ แบบตอนนั้นเราสอบใน ออนไลน์ด้วยเนาะ ก็จะส่งข้อสอบใน Classroom อาจารย์ก็จะมีแบบระยะเวลากำหนดส่งข้อสอบอย่างเงี้ย ก็คือถ้ามัวแต่ถ่ายรูปก็คงส่งไม่ทัน ก็เลยแบบเออเลือกใช้เป็นพวกเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ทำใน iPad นะคะ ก็รู้สึกว่าการที่มี iPad อะ เน้นย้ำนะคะว่ามี iPad ไม่ใช่ ไม่ใช่โน้ตบุ๊กเนาะ การมี iPad แบบว่าสำหรับเราเป็นอะไรที่สะดวกจริงๆนะคะ ก็ มาถึงตรงนี้แล้วก็จริงๆเราไม่ได้บอกนะคะว่ามันจำเป็นที่จะต้องมี iPad มีโน้ตบุ๊ก อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของทุกคนเลยนะคะว่าจะตัดสินใจใช้อะไรยังไงนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆที่กำลังเออจะเข้าปีหนึ่งแล้วก็ไม่รู้นะคะว่าเออเราจะเลือกใช้อะไรดีอย่างนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นช่วยในการตัดสินใจได้เนาะ ไว้คลิปหน้าเราจะมาเล่า topic อะไรให้ฟัง หรือว่าใครอยากเจอเพื่อนๆของเราไหม เราจะมาให้ทุกคนได้แบบฟังเลยว่าการเรียนวิศวะเคมีในความคิดของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เอาไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย